พีระมิดทางการเงินฐานที่ 2 Saving หรือการสะสมทรัพย์ เป็นการออมสำหรับเป้าหมายสำคัญในชีวิต โดยจะแบ่งไปตามเป้าหมายของเรา เป้าหมายระยะสั้น เช่น การท่องเที่ยวหรือซื้อของที่ต้องการ เราอาจจะสะสมเงินในที่ที่สามารถนำออกมาใช้ง่าย อย่างเช่น เงินฝากออมทรัพย์ และกองทุนรวมความเสี่ยงต่ำ ต่อไปคือเป้าหมายระยะกลาง จะเป็นเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น เช่น การแต่งงาน การซื้อรถ และการซื้อบ้าน ควรจะเน้นการออมที่มีผลตอบแทนสูงขึ้น เช่น เงินฝากประจำ กองทุนผสม และกองทุนรวมตราสารหนี้ และต่อไปคือเป้าหมายระยะยาว จะเน้นไปที่การศึกษาบุตรในระดับมหาวิทยาลัย หรือการเกษียณอายุ ซึ่งการออมและการลงทุนที่จะช่วยให้เงินของเราเติบโตขึ้นในระยะยาว ก็จะมีกองทุนรวมเพื่อการออมหรือ SSF และกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ หรือ RMF หรือทำประกันบำนาญเพื่อเพิ่มรายได้ในวัยเกษียณสำหรับค่าเล่าเรียนบุตรในระดับมหาวิทยาลัย ควรลงทุนในกองทุนรวมความเสี่ยงปานกลาง หรือประกันแบบสะสมทรัพย์ ที่จะช่วยสร้างเงินก้อนสำหรับค่าใช้จ่ายใหญ่ ๆ และช่วยลดความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในอนาคตได้ ใน EP ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับส่วนยอดของพีระมิดในหัวข้อ Investment หรือการลงทุน